ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มายคราฟ map เดิมอีกแล้วนะครับผมโอเค part ที่เอ้ยคลิปที่แล้วเราถึงนี่เนาะต่อไปเราจะไปนู่นกัน จะผ่านไปให้ได้ครับผมไป เอาเลยหนึ่ง สอง เปิดกระตุกสาม เอ๊ะ กระแทกโคตรแรงเอ้ยเอ้ย เอ้ยกูตายกูตายอย่าตายอย่าตายอย่าตาย โอ้จะไปไงวะเนี่ย เนี่ย กูก็ตาย ชัวร์โอ้ยไม่ตายไม่ตาย มันมี creeper ไหมเนี่ยโอ้โหมีครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ คราวนี้เราจะไม่ give ผมเตรียมตัวอย่างดีครับ นี่ครับ ฮ่าฮ่า มีเจ้านี่อยู่เราจะ give ทำไม เราก็ใส่เข้าไป อย่างนั้นแหละ โอเค ไปครับผม โอเค ไปกันแล้ว เอ้า โอ้ย ลืมเข้า ลืมเข้าโว้ย ลงลืมเข้า เดี๋ยวฆ่าตายก่อน ฆ่าตัวตายมันทำยังไงเลยเนี่ย นี่เปล่า อ่ะโอเค เฮ้ย เดี๋ยวคิวตัวเองไงวะ เอานี่มาก่อนเดี๋ยวเผลอกด What the fuck restore ก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคิว กูตายโอเค อ่ะของไม่หาย เยี่ยม จะได้ไม่ต้องมาเสกอีก โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวเรา map โหลดก่อนมันจะแหลกโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย skele มันยิง skele มันยิง skele มันยิง กระตุก โอ้ไม่กระตุกนี่กูผ่านแล้วเนี่ย โอ้โห ของตก เออ โอเค เอาใหม่ เออ เอื้อ มันจะผ่านได้ไหมเนี่ย กูเล่นมานานเนี่ยวะ แม่งท่านผู้ชมยาว ผมว่าผมจะเปิดหน้าดีไหมครับท่านผู้ชม ถ้าใครบอกว่าดี คอมเมนต์มานะครับ ใครบอกว่าไม่ดีก็ คอมเมนต์มา <laughs> หน้าผมนี่ บอกเลยไม่อยากเปิดจนกว่าจะถึง100 sub โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่กระตุกนี่กูผ่านแล้วนะเนี่ย จะผ่านแล้วเชียว ท่านผู้ชมครับ ผมว่านะ เราพอจะมีวิธีการผ่านไปดีๆ หรือไงดี เอาอย่างนี้แล้วกัน ช่างมันเถอะไม่ต้องทำ มันยาก โอเค เอาใหม่ ชวบชวบ โอ้ยอย่ายิงกับกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูเอ้ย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  เอ้ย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 โอ้โห เอาเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกไปทางซ้ายครับ <coughs> ทางซ้ายตลอดเลย โอ้โห <laughs> เอ็นชาร์จกันเถอะครับ ใส่เข้าไป มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ดูดูดู โอเคเรามาได้ เอื้อ เอื้อไม่ใช่มาตายตรงนี้อย่าตายตรงนี้อย่าตายตรงนี้อย่าตายตรงนี้ อย่าตายตรงนี้อย่าตายตรงนี้ ไปทางอื่นไปทางอื่นเฮ้ยนี่มันลาวานี่หว่า เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป สเกลเปล่าวะ ตัวอะไรวะน่ะ สเกลครับผม เฮ้ยอย่าอย่าเอา เอาไม่บินไม่บิน อ่ะมันมาบินอะไรตรงนี้วะ อ้าว เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออเออเออกูคิวก่อน เอาใหม่ เราเอาใหม่โอเคขอไม่ตก ขอไม่ตก โอเคแมปโหลดมันกระตุกมาก กลางคืนแล้วโอ้โห ไปกัน เออ มันไม่บินดูดิกูจะบินให้ กูจะไปยังไงเนี่ย บอกเลยกูไปไม่ได้ เดี๋ยว กูมีวิธีดีๆได้อยู่ คือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไปไม่ได้ก็ยอมซะ เอาใหม่ครับผม ยังไงต้องผ่านอันนี้ไปให้ได้ เราก็จะ spawn point ไว้ตรงที่เราไป รู้สึกว่ามันกลางคืน เราจะปรับเป็นตอนเช้าเหมือนเดิม โอเคแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ว่าคลิปเมื่อกี้ก็อยู่ด่านเดียว คลิปนี้ก็ยังอยู่ด่านเดียว มันไม่ใช่ครับผม นะฮะ โอเค ตอนเช้าตลอดสิ พอ monster น่ารำคาญจะได้ไม่ต้องมาเกิดแถวนี้ ไป เฮ้ย ชนชน เฮ้ย เฮ้ย map ไม่โหลด โอ้โห map ไม่โหลด รู้ไหมเนี่ย มึงหัวเราะอีก เดี๋ยวมึง map มันไม่โหลด ผมจะรู้ไหมเนี่ย รอโหลดดีๆก่อนแล้วค่อยไป รอก่อนนะฮะ ไป เฮ้ย เดี๋ยว มันยังไม่โหลด โอเค ไป เจอสเกลยิงแล้วกู เฮ้ย ผ่าน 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 โอ้ แม่งเอ้ย คิดว่าจะผ่านอยู่แล้วเชียว แม่ง อ้าว เฮ้ย ไม่ตก ไม่ตก โอเค รอ map โหลดก่อนเหรอฮะ รอก่อนฮะ จังหวะนี้เรารอก่อน 1 10ครับผม โอเค มันยังไม่ถึง10อยู่8อยู่เลย โอเค เอื้อ กูมาปุ๊บกูชนเลย เฮ้ย ผ่าน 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 โอ้ มันจะผ่านอยู่แล้วเชียว คลิปนี้จัดไปยาวๆ 30 นาทีก็ได้ผม โอ้โห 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 ถ้าคลิปเสียงดังก็ขออภัยครับมีคนมา เสียงรถนะฮะ โอ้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  โอ้ กูจะตายเนี่ย เออ เออ โอ้ย จะตาย จะตาย ขึ้น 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 เออ ตายแล้ว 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 อย่าฆ่ากู เออ เออ จะลุม จะลุม เออ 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 เอาชีวิตเองดีกว่าครับผม โอเค เอาของวันนี้ทิ้งไปไม่สำคัญ ทิ้งไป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  โอเคเรายังใส่ปีกอันนี้อยู่เหมือนเดิม คราวนี้เราต้องไปแบบดีๆครับผม นะชนทำไมวะ อีกแล้ว อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้กันอย่า อย่า อย่า รู้สึกว่ามันไม่สว่างก็เลยผ่านยากหน่อย โอเคครับ เราไม่ลงละ น่ะ อะไรวะมาตกตอนนี้ตลอดเลย เราจะไม่ไปตามช่องนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าไปตามช่องเนี่ย เราอาจจะแพ้ได้ เราจะไปตามนี้เลย ไปแบบตรงๆอ่ะ แบบ มาเอ้ยกูจะไปยังไง ต้องคิวอีกแล้ว ไปครับผมคราวนี้ ชนนั่น กะแล้วชนต้องชน ไม่ผ่าน โอ้ ไม่ไหวครับผมไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวครับผม มัน10 นาทีจะ11ละ11ละตอนนี้ ไม่ได้ครับ ต้องมี Ender Pearl Ender Pan ต้องมี Ender Pan นะครับ เอ้ยต้องยันตรงนี้ไป ตกมาเต็มๆ เกิดไหนเนี่ย เอ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้วเอ้ยนี่มันด่านสุดท้ายเหรอ อะไร เมดบายคืออะไรไม่รู้ผ่านแล้วครับผม โคไดมอนเอามาเพื่ออะไร ไม่ได้เล่นเดอะชีวิตรอดสักกระด่านไม่ใช่เหรอเอามาเพื่ออะไรวะ อยากรู้เอามาเพื่ออะไร หยิบ จบละ map นี้ มีสองคลิป จบละ เออ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไม่ต่างจากอะไรจากคลิปที่แล้วเลย แต่สรุปว่าอันนี้ไม่ด่านสุดท้ายนะครับผมกว่าจะผ่านได้ก็เป็น เวลานานพอสมควรผมไม่ใช้อุปกรณ์ในการโกงนะครับผม ขออภัยในการโกงและขออภัยล่วงหน้านะครับผม เดี๋ยวบ่นอย่าด่าอะไรผมเลยนะครับไว้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ลงไปในFacebook หรือ Line YouTube ทุย YouTube ไม่เกี่ยว โอเคครับ บ๊ายบายครับผม ขอให้โชคดีครับผม